ทุกคนตื่นเต้น อีกสี่นาทีจะสอบแล้วบทที่หกตื่นเต้นมาก สอบอ่านจับเวลาหนึ่งนาทีนะคะเนี่ย ตื่นเต้นแล้วกลัวลิ้นพันกันนะทุกคน ที่หกเกี่ยวกับเวลานะคะชิกัน จะสอบคุยกับครูเกาหลีอะทุกคน อีกสามนาที กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่สบายด้วย ครูกำลังจะมา สั่นเลยอะตื่นเต้น เรียนถึงหกบทแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังตื่นเต้นอยู่เพราะมันเป็นบท มันเริ่มยากขึ้นละยากขึ้น ทุกวันทุกวันอะ เริ่มยากตั้งแต่บทที่สามอะสำหรับเรานะอืม แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ ทุกคน ตื่นเต้น มาแล้ว
네, 안녕하 세요.
네. 네, 안녕하세요.
수요일이요.
자, 이십 일.
이십 일 화요일이요.
화요일이에요.
네.
팔 일이 무슨 요일이에요? 팔 일.
팔,
팔.
팔 일 목요일이요.
목요일이에요. 자, 이십일 일이 무슨 요일이에요? 이십일 일.
수요일이요.
이십일 일 수요일이에요. 네. 자, 구십이 쪽 볼게요. 몇 시에, 몇 시에 일어나요?
일.